นี่ครับเรามาถึงสถานที่แล้ว เรามาถึงอบจ.แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไป รับบิ๊บก่อน
ถ้าไม่ตรงที่ ติดต่อประสานงานเลยนะครับ
โอเค
สำหรับผู้รับบิ๊บแล้วลงทะเบียนแล้วนะครับ ขอให้
กล้องกี่
วัด
ชาร์จแบตเดียวอ่ะ
อุณหภูมิที่จุดคัดกรองโควิดนะครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่
บิบ
นะครับแต่ไม่รู้ไปที่ไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ
สวัสดีครับ
อาจจะไม่เข้าใจงานเท่าไหร่ที่คุยกัน
ครับเดี๋ยวเรามาลง
ลืมหมวกคนนี้
คาดว่าคงได้ทำงานเป็นวันสุดท้ายนะในส่วนแบ่งของอาหารนะครับแจกลูกน้องเราไว้ก่อนนะครับ
ดีมาก นี่ครับคุณสมศักดิ์ นะครับดูภาพบรรยากาศ
ใส่เสื้อกันยาวพร้อมเลย ฮะ
ดูภาพบรรยากาศหนาวนะ
ประชาสัมพันธ์นะครับนักวิ่งนะครับ
หนาว
ตอนนี้ขอความกรุณานะครับ เช็คที่ QR code กับเช็คที่ปิ๊บนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ ไม่ตรงรีบติดต่อผู้จัดงานด่วนนะครับ
วันนี้คิดว่าจะรอด
แม่ถ้าจะไปอะไร
วันนี้จะโพสต์เราวันนี้ ต้องโพสต์นะ
โอ้โต
แน่ <laughs> ต้องละครับ
ป่ามันวิ่งทุกงานเดี๋ยวเราหกสามลูก
สวัสดีครับ ไฮเฮียเจ๊
โอ้เต็มยศเลย
ถ่ายด้วยถ่ายแอบถ่ายด้วยนะ วันนี้มาแอบถ่าย
ปีที่แล้วมาแล้ว
เฮียกับเจ๊ทำอะไร
ลงไหมยัง
ยัง
ดอยนอก
อ๋อ ยังไม่ได้ลงเลย
ให้โอกาสแก้มือแล้วนะ
เดี๋ยว <laughs> รอ
นี่
เราขอฟิตอีกหน่อย
ไปก่อน สวิต
ครับเรากำลังลงบิ๊บกันอยู่นะครับ
เอาน้องวิ่งเองได้แล้ว
นี่ครับ ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย นี่ครับพี่เจนสายแข็งเดี๋ยว มาดูกันว่าพี่เจนจะรอดหรือเปล่า
ตะคริวขาแข็ง
<laughs> นี่พี่เอ็มนะครับพี่เอ็มสายแข็งแม่สวย
โอ้โหไม่แข็ง
ไอแดดร้อนในตอนกลางวันนะครับที่นี่ท่านจะได้เจอ
เดี๋ยวเราจะรู้ว่า
อุณหภูมิที่
พี่เอ็มจะเข้าเส้นชัยหรือไม่วันนี้
15 องศาแล้วก็รวมไปถึงอุณหภูมิที่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
30นะครับ
<laughs> 100 กิโล
32 องศา ระหว่างทาง
พยายามนะจ๊ะ
แล้วก็ การ
ได้เลย เป็นไงครับเดี๋ยววันนี้
โพสเนอะโพสนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้เป็น GoPro Hero 9เลยนะ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ100 โลโอเค
สุดยอดครับ
ครับ นี่นะครับ ไอวิทสั่ง กล้องเทพระดับตำนาน
เด็กใหม่เด็กใหม่ครับ
หมอตั้มเขา
ครับ
ก็จบแค่
เดี๋ยวมาดูภาพ
ปีสอง
โอเค ตรงทุกชูรูป Channel
สู้ๆยิงต้องรอด
ครับผมต้องรอด
ต้องรอด
เดี๋ยวรอชมภาพสวยๆจาก
ครับ
พี่วิทย์นะครับ
ไปเดี๋ยวถ่ายได้
ครับ
เอวกี้วิ่งนี่ไปยัง
นี่ครับขาแรงครับ รอชมนะครับรอชมนะครับว่าจะทำเวลาได้กี่ชั่วโมง
สลิดลงเดียว
เดี๋ยวนะครับ ไม่รู้ว่า
ฮะ ว่าสลิดลงเดียว
หัวหน้าสมศักดิ์จะรอดหรือไม่ ตะคริวจะขึ้นหรือเปล่า
อ๋อแน่นอนแน่นอน
ตอนนี้ ตะคริวจะขึ้นกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้คิดว่า
โลที่60 60
60แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ
70 อยู่กลาง70อยู่กลาง
ว่าคนอายุ50จะไปได้ถึงไหนนะครับ
I am restricted, fixed upon the web.
ช่างภาพเทพ
I need to kick the habit
ช่างภาพมาถ่ายนะครับ ครับ รอติดตามภาพสวยๆจากสองท่านนี้ได้เลยนะครับ
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
พร้อมๆกันนะครับเอาผมอธิบายเส้นทางก่อนใครไม่ฟังจะเสียใจนะ เส้นทางนะครับออกจากตรงนี้นะครับ จะมีรถของทางตำรวจท่องเที่ยวเชียงรายนำขบวนนะครับ รถคันที่สองจะเป็นรถของทางทหารของทหารพรานที่32มาดูแลความปลอดภัยเรา หลังจากนั้นเราจะวิ่งตามรถทั้งสองคันนี้ไปรถจะไปเลี้ยวด้านหน้าที่อบจฝั่งนะครับรถจะไปเลี้ยวด้านหน้าด้านซ้ายที่อบจนะครับ แล้วท่านจะต้องวิ่งตามรถ นำขบวนไปเพื่อจะไปยูเทิร์นนะครับใต้สะพานแม่น้ำกกนะครับไปยูเทิร์นนะครับ ไม่ใช่ไปข้ามสะพานลอยนะครับ ไปยูเทิร์นวิ่งตามรถ ทางตำรวจท่องเที่ยวไปตามรถของทางทหารพรานไปจากนั้นไปทางรถตำรวจท่องเที่ยวก็จะพาท่านวิ่ง
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
สวัสดีครั
I'm finally facing it all.
บ นะครับ ปีนี้ปีที่2นะครับสำหรับการวิ่ง 104 กิโลจากจังหวัดเชียงรายไปที่อำเภอเชียงของครับสุดแผ่นดินน้ำโขงที่อำเภอเชียงของนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับครั้งที่3นะครับจะมีแน่นอนนะครับก็อยากที่จะให้ทุกท่านนะครับ เมื่อกี้ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับว่าหลายๆท่านมี สิ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะครับเมื่อกี้ก็บอกมาหลายท่านแล้วว่าอยากให้จัดอีกนะครับเมื่อกี้ก็คุยกันว่า ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ที่สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนของทุกปี จะดีไหมครับ นะฮะเขาจะถือโอกาสนะครับประกาศเป็นประเพณีในการวิ่งอัลตร้ามาราธอนเชียงรายเชียงของนะครับเราจะจัดกันทุกปีนะฮะทุกปีในวันเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับปีที่แล้ว100กว่าคนนะครับปีนี้300คนปีหน้านะครับก็ลองดูว่าเราจะสามารถดำเนินการได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับจะทำให้ทั้งเชียงรายเชียงของมีความคึกคักนะครับนี่เรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับขอความกรุณานักวิ่งทุกท่านนะครับ ท่านวิ่งไป104โล2โลสุดท้ายนะครับ2โลสุดท้ายเราจะเลี้ยวซ้ายจากถนนใหญ่เข้าถนนหน้าด่านสะพานมิตรภาพตรงนั้นจะเป็นสามแยกสามแยกจะมีหินน้ำโขงอยู่หนึ่งก้อนนะครับเป็นหินน้ำโขงก้อนใหญ่ๆที่สวยงามมากขอความกรุณานะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเตรียมโพสต์อิท ให้ท่านเตรียมปากกาให้ท่านท่านช่วยเขียนความรู้สึกอะไรก็ได้นะครับลงไปในโพสต์อิทนะครับเสร็จแล้วก็แปะไว้ที่หินน้ำโขงนะครับท่านอยากจะบอกรักใครนะครับท่านอยากจะบอกรัก คนที่วิ่งไปด้วยกันอะไรก็ตามแต่เป็นความรู้สึกที่อิสระนะครับ
มากครับก็หวังว่าปีที่สองก็ มาอีกแล้วกันนะ ครับ ครับแล้วอะไร3 นาทีขอเชิญครับผอ.ทท.ครับคนท้ายแล้วก็ปล่อยตัวเลยนะครับผอ.ทท.ครับคุณกรุณานะครับ
เขาบอกว่าให้พูดแค่เวลา2 นาทีครึ่ง ระหว่างก่อนปล่อยตัว ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ได้ทราบว่ามาจากต่างถิ่นด้วย ปีหน้าท่านนายอำเภอประกาศแล้วว่าได้จัดอีกนะคะ มากันอีกนะคะ ชวนเพื่อนมาอีกแล้วเราจะพยายามจัดให้ได้คนเยอะขึ้นมาเพื่อให้สนุกสนานมากขึ้น แต่ปีนี้ รู้เท่าเทียมกันก็คือมันมีโควิดนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวช่วงแรกๆเนี่ยใส่หน้ากากพอเป็นภาพ แล้ววิ่งไปสักพักก็ถอดได้นะคะ แต่ว่าเราก็รู้กันนะคะว่าปีเมื่อวานนี้
ขอบคุณค่ะตามที่ละเอียดรอเธออีก1 นาทีครับอีก1 นาทีนี่มันถ่ายกับหน้าบ้านเลย ไม่สัญญาคันชัยนะต่อยหลังแล้วกันนะ เยี่ยมครับขอบคุณมาก โอ้โห
I can see is my own silhouette.
โอเค พี่สัญญาเชิญหมด เวลาครับ ท่าน
Step by step.
นี่หลักต่อ
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ตอนนี้ติดขบวนยังครับ
ยังครับไปก่อยไปเรื่อยๆครับ มันไก่แล้วไปครับ
ครับ
ครับมันไก่ก็เลยขอรถไว้ครับ
โอเค ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ครับ เริ่มน้อยลงแล้วครับตอนนี้ นะครับ หน้าสาวสวยประจำปี 2020
ปีที่แล้วก็สวยน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งค่ะ <laughs> มาทุกปีค่ะ ปีหน้ามีอีกก็มาอีกนะคะ เจอกันค่ะ
จ้า
เจอกันค่ะ สวยอยู่คนเดียวเลยค่ะ สู้ๆค่ะ
ละเอียดไป
ค่ะไว้โคตร
นะครับตอนนี้ก็ใกล้ จะถึง กิโลที่10ตอนนี้ผมก็เหนื่อยมากเลย กล้ามเนื้อเริ่มปวดแล้วนะ กิโลนี่ ประมาณ94 กิโล แล้วถึงจุด checkpoint 10 กิโลแรกนะครับ ก็จะมีจุดเติมน้ำ ตอนนี้ผมก็หมกไปตามกลุ่ม แถวหลัง แถวบ๊วยครับ ข้างหลัง กลุ่มนำก็นำโน่นละ ขาแข็งนำข้างหน้านี่นะครับ ส่วนผมขาอ่อน เขาอยู่ข้างหลัง
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
นี่นะครับเราก็ถึง 10 กิโลเมตรแล้ว ถึง 10 กิโลเมตรแรกแล้ว เติมน้ำนะครับเติมน้ำ เติมน้ำก่อน
I don't know what you want.
นี่นะครับ นักวิ่งก็ ยัง
Let's have a bit of fun till I downfall.
เดี๋ยวก็มาหลังๆ นะครับ เติมน้ำก่อน
My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
เหนื่อย 10 กิโลเมตรต่อไป เจอกองเชียร์นะครับ กองเชียร์
My love,
10 กิโลเมตรครับ
you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
นี่นะครับ ก็ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า 10 กิโลเมตรแรก วิ่งไปเรื่อยๆครับ นี่ วิ่ง100 กิโลเมตรแรกครั้งแรกในชีวิต ปี 2020 ก็เลยเอาซะบ้าง ตอนนี้ผมก็ถึงสะพาน โยนกมหานครนะครับ สะพานโยนกมหานคร นี่มีนักวิ่งผ่านมาครับ เหนื่อยมากครับนี่ อีกไกลครับ มีนักวิ่งมาครับ นี่ครับลง YouTube ครับ โอ้โห นี้เราขึ้น สะพาน 20 กิโลเมตร ยังเหลืออีกโอ้ย ยังเหลือระยะทางอีกไกลเลย นี่ เนี่ยพี่เจนขาแข็ง โอ้โห พี่เจนแซงผมไปแล้ว ผมปวดขามาก ค่อยๆไปครับ มันจะรอดหรือเปล่า อากาศก็เย็นด้วย สาวๆ